อำเภอชะอำจัดพิธีบวงสรวงรัชกาลที่ 5 และยกเสาเอกอาคารหอประชุมหลังใหม่ค่ะ
You.
วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่บริเวณมณฑลพิธีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายภคภัทร สงวัฒนายุทธรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์การก่อสร้างอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำหลังใหม่ และพิธียกเสาเอกอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำหลังใหม่ โดยมีนายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ นายธีรพลปียานุภาพ ปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ นายสุชาติฤทธิ์บัวประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอชะอำ ปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอชะอำ ข้าราชการฝ่ายปกครองอำเภอชะอำ อส.และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากโดยในพิธีพระครูวิธานวัชรพงษ์ เจ้าอาวาสวัดหบกระพง เป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์การก่อสร้างอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำหลังใหม่ ณ มณฑลพิธีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จากนั้นพระครูมนูญศีลสังวรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชะอำ เจ้าอาวาสวัดช้างแทงกระจาด เป็นประธานในพิธียกเสาเอกอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำหลังใหม่ โดยนายอำเภอชะอำได้นำไม้มงคล 9 ชนิด ตอกลงก้นหลุมเสาเอก เพื่อนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรือง พระครูมนูญศีลสังวร ได้ประกอบพิธีจารอักขระบาลีและเจิมแผ่นเงินทองหน้านำไปบรรจุในหลุมเสาเอกเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมนำเหรียญเงินโปรยลงก้นหลุมเสาเอก พร้อมเจิมและปิดทองเสาเอก ผูกหน่อกล้วยหน่ออ้อย ผูกผ้าแพรสามสีและทำพิธียกเสาเอก พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์โครงสร้างอาคารเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการเข้าร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับโครงการก่อสร้างอาคารก่อสร้างหอประชุมที่ว่าการอำเภอชะอำหลังใหม่จำนวน1หลัง เพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าที่ใช้มานานหลายสิบปี ที่มีสภาพเก่าทรุดโทรมซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถรองรับคนได้จำนวนมาก และเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการต่อไป